หมดโควิด ซื้อแฟรนไชส์การศึกษาเจ้าไหนดี นับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ธุรกิจการศึกษาได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก หลายแฟรนไชส์มีการปรับรูปแบบไปสอนออนไลน์มากขึ้น แต่หลังจากที่สถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลาย เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม มั่นใจว่าธุรกิจการศึกษาจะกลับมาเติบโตเฟื่องฟูด้วยเหตุผลที่ว่าพ่อแม่ผู้ปกครองต่างรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาบุตรหลานไม่ค่อยได้รับความรู้จากโรงเรียนมากพอดังนั้นการส่งบุตรหลานไปโรงเรียนกวดวิชาสถาบันการศึกษาต่างๆ จะช่วยพัฒนาบุตรหลานให้มีทักษะเพิ่มมากขึ้น การลงทุนในธุรกิจการศึกษาจึงน่าสนใจ และปัจจุบันมีหลายแฟรนไชส์ที่พร้อมให้เราเลือกลงทุนได้ทันที หนึ่ง ฟิวเจอร์ ฟิวเจอร์เป็นแฟรนไชส์การศึกษาที่เน้นพัฒนาทักษะด้านคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ ใช้ระบบการเรียนแบบเฉพาะตัว เพื่อพัฒนาทักษะด้านการเรียนของแต่ละคนให้ดียิ่งขึ้น ก่อตั้งมานานกว่า แปด ปี ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า หกสิบเอ็ด แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สี่หมื่นห้าพัน บาท สามารถเลือกหลักสูตรที่ต้องการเปิดสอนได้ตามต้องการ โดยทางแฟรนไชส์มีการจัดอบรมให้ก่อนเริ่มดำเนินธุรกิจ การพัฒนาหลักสูตรการสอนให้อย่างต่อเนื่องให้อุปกรณ์สื่อสารการสอนในการเริ่มต้น รวมไปถึงจัดกิจกรรมทางด้านการศึกษาต่างๆ เพื่อประโยชน์แก่ผู้เรียนและผู้ลงทุน รับนักเรียนได้ตั้งแต่อายุ สาม ขวบถึงมัธยมปลาย มีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำปรึกษาแก่ผู้ที่ลงทุน เพื่อให้ประสบความสำเร็จในแฟรนไชส์การศึกษาได้ตามต้องการ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง เก้า สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เก้า หก สอง เก้า หก เจ็ด สาม ห้า สอง สถาบันสอนภาษาต่างประเทศ จี อิงลิช อะคาเดมี่ จี อิงลิช อะคาเดมี่ เป็นสถาบันสอนภาษาต่างประเทศ ซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการสอนภาษาอังกฤษแนวใหม่ โดยใช้ครูเจ้าของภาษา โดยเฉพาะภาษาอังกฤษสำหรับเด็ก ซึ่งจะใช้หลักสูตรที่ทางสถาบันได้ออกแบบและพัฒนา โดยการผสมผสานหลักสูตร อี เอส แอล เข้ากับธรรมชาติการเรียนภาษาของเด็กไทย ก่อตั้งมานานกว่า สิบสี่ ปี ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน ห้าแสนเก้าหมื่น บาท โดยสิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ สิทธิ์ในการใช้เครื่องหมายและโลโก้ สิทธิ์ในการใช้หลักสูตรของสถาบัน การฝึกอบรมพนักงาน อุปกรณ์สื่อการสอน การส่งเสริมด้านการตลาด เป็นแฟรนไชส์ที่มีจุดเด่น คือค่าเรียนนั้นไม่แพง ทำให้มีคนสนใจสมัครเข้ามาเรียนกันจำนวนมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สาม เจ็ด แปด สาม สี่ ศูนย์ แปด สาม สอง ศูนย์ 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 แปด สี่ สาม ยู แพชชั่น ยู แพชชั่น เป็นแฟรนไชส์การศึกษาที่ได้รับอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ ชูจุดเด่นคือการส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถสอบติดมหาวิทยาลัยได้แน่นอน ด้วยรูปแบบการสอน สาม ระบบที่มีคุณภาพได้แก่ ระบบโค้ชส่วนตัว ระบบครูสอนสด ระบบวิดีโอ โดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองแสนห้าหมื่น บาท สิ่งที่ผู้ลงทุนจะได้รับคือ ส่วนแบ่งผลประโยชน์ร้อยละเจ็ดสิบของรายได้ทั้งหมดการใช้หลักสูตร เนื้อหา เทคนิคการสอนของ ยู แพชชั่น การวางระบบบริหารจัดการภายในสถาบัน การส่งเสริมด้านบุคลากรและการตลาด จึงเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์สายการศึกษาที่น่าสนใจ ยิ่งในยุคนี้ที่นักเรียนส่วนใหญ่ต้องเรียนออนไลน์อยู่บ้าน ลงทุนกับ ยู แพชชั่น จึงพร้อมสร้างรายได้เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสอย่างดี สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม แปด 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 สอง เก้า สี่ ควอลิตี้ คิดส์ ควอลิตี้ คิดส์ เป็นโรงเรียนแรกของประเทศไทยที่ได้รับรองหลักสูตรจากกระทรวงศึกษาธิการในประเภทสร้างเสริมทักษะชีวิตสำหรับเด็กอายุ หนึ่ง ขวบครึ่งถึง สิบสอง ปี ภายใต้แนวคิดที่ว่าเพิ่มทักษะชีวิตคิดเป็นระบบครบทุกความฉลาด โดยเด็กๆได้เรียนรู้ด้วยการลงมือทำผ่านเกมกิจกรรมที่สนุกสนาน ส่งผลให้เด็กเกิดการเชื่อมโยงความคิดได้รวดเร็วและจดจำได้ดีกว่า ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึงปัจจุบันกว่า สามสิบเอ็ด ปี เป็นแฟรนไชส์สายการศึกษาที่การันตีคุณภาพจากผู้เรียน จบไปแล้วรวมกว่า สามหมื่น คนทั่วประเทศ ใช้งบในการลงทุน สามแสนเจ็ดหมื่น ถึง ห้า ล้านบาท โดยผู้ลงทุนจะได้รับการอบรมพนักงาน การอบรมด้านการบริหาร การขาย การสอน การออกแบบสถาบันตามมาตรฐานของ ควอลิตี้ คิดส์ รวมถึงได้อุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอนต่างๆ และสิทธิ์ในการใช้หลักสูตรต่างๆของ ควอลิตี้ คิดส์ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์การศึกษาที่หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย มีความน่าสนใจ และเหมาะจะเลือกลงทุนเป็นอย่างมาก สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า เก้า สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สอง สอง แปด ห้า เจ็ด สี่ ห้า แม็ธโฮม แม็ธโฮม สอนเรียนคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย เน้นการเรียนเป็นรายบุคคล มุ่งเน้นให้เด็กสามารถคิดวิเคราะห์ได้อย่างเป็นระบบ เน้นปูพื้นฐานทักษะ คณิตศาสตร์ และการแก้ไขโจทย์ปัญหา บวกกับการเรียนภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่เน้นให้เด็กมีการอ่าน เขียน จับใจความได้อย่างเป็นลำดับปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า สี่สิบหก แห่ง ค่าแฟรนไชส์สำหรับการลงทุน ห้าหมื่นห้าพัน บาท มีรูปแบบการลงทุนให้เลือกถึง สี่ แบบ โดยผู้ลงทุนจะได้รับอุปกรณ์ในการเปิดสอน การอบรมบุคลากร ผู้สอน หลักสูตรการสอน เทคนิคด้านการตลาด และการพัฒนาหลักสูตรเนื้อหาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สอง สี่ ห้า หก สตาร์แมท จินตคณิต สตาร์แมทมีหลักสูตรจินตคณิตจุดเด่นคือใช้เวลาเรียนสั้น สองถึงสาม ปีก็จบหลักสูตร เน้นการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เน้นการตีโจทย์ปัญหา การแก้ไขปัญหาให้เด็กเป็นรายบุคคล อาศัยหลักการจินตภาพในการตีความ ทำให้เด็กสนุกและไม่สับสนระหว่างวิธีคิดปกติกับวิธีคิดจินตคณิตค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท โดยให้สิทธิ์ หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง สาขา ไม่มีค่ารายเดือน มีอุปกรณ์ สื่อการสอนสำหรับการเรียนการสอน พร้อมเป็นที่ปรึกษาให้ผู้ลงทุนตลอดอายุสัญญา มีการอบรมและพัฒนาบุคลากรก่อนเริ่มเปิดกิจการจริง หลังสถานการณ์โควิดคลี่คลาย เชื่อได้ว่าจะมีหลายคนที่สนใจลงทุนจำนวนมาก พร้อมขยายสาขาเพิ่มขึ้นทั่วประเทศ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม ศูนย์ หก สี่ สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม หก สี่ หนึ่ง สาม สอง เก้า เก้า เจ็ด ไบร์ทอัพคิด ไบร์ทอัพคิด เน้นพัฒนาทักษะด้านคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และภาษาไทย มีระบบการเรียนแบบเฉพาะตัว หลักสูตรของสถาบันมีทั้งภาคไทย English Program และอินเตอร์ มีผลงานการันตีจากผู้เรียนเป็นจำนวนมากค่าแฟรนไชส์ในการลงทุนเริ่ม เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท โดยผู้ลงทุนจะได้รับการฝึกอบรม และให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการเปิดศูนย์ การเทรนเนอร์ครูผู้สอน อุปกรณ์การสอน สื่อการเรียนแบบฝึกหัดต่างๆ การส่งเสริมด้านการตลาด และการพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆให้อย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีการขยายสาขาไปแล้วกว่า หกสิบสี่ แห่งทั่วประเทศ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด สาม ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า แปด เค พี เอ็น มิวสิค อะคาเดมี่ หลักสูตรของสถาบันดนตรี เค พี เอ็น มีหลากหลายเช่น เปียโน ร้องเพลง กลอง กีตาร์ เป็นต้น รวมถึงทฤษฎีภาคดนตรีและวิชาอื่นๆ ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งล้านห้าแสน บาท โดยสามารถเลือกรูปแบบการลงทุนได้ถึง สาม แพ็กเกจ และที่สำคัญผู้ลงทุนกับ เค พี เอ็น Music Academy จะได้รับสนับสนุนสินเชื่อเพื่อธุรกิจแฟรนไชส์ ให้การสนับสนุนเงินทุนสำหรับผู้ที่สนใจเป็นเจ้าของธุรกิจสถาบันดนตรี เค พี เอ็น Music Academy โดยผู้ขอสินเชื่อไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ ทั้งนี้สิทธิ์แฟรนไชส์ การออกแบบ การตกแต่งภายใน เครื่องดนตรีและอุปกรณ์ทางดนตรีจะเป็นไปตามรูปแบบของสำนักงานใหญ่ทั้งหมด ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า หกสิบ แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า อายเลเวล สถาบันเสริมทักษะคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ อายเลเวล เน้นหลักสูตรวิชาคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ เปิดสอนตั้งแต่เตรียมอนุบาลระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย เน้นการคิดแบบตรรกะพัฒนาสมองซีกซ้ายและขวา พัฒนาศักยภาพนักเรียน ห้า ด้านได้แก่ ความรู้ ความชำนาญ ความคิดวิเคราะห์ ทัศนคติที่ดี และกิจกรรมกล้าแสดงออก มีสาขาทั่วโลกกว่า หนึ่งพันสามร้อย แห่งในประเทศไทย มีสาขารวมกว่า ยี่สิบ แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท โดยผู้ลงทุนจะได้รับสิทธิ์ในหลักสูตร เครื่องหมายการค้า การจัดอบรมบุคลากร สอนเทคนิคการทำธุรกิจ สื่อการเรียนการสอนต่างๆ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาด และการพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆ ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า แปด ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง สิบ บ้านรักภาษา บ้านรักภาษาเน้นการสอนแนวบูรณาการ วิชาภาษาจีนอังกฤษในรูปแบบ Learning by Doing คือการเรียนรู้ภาษาประกอบกับการทำกิจกรรม เป็นแฟรนไชส์ที่ก่อตั้งมานานกว่า สิบเก้า ปี การันตีคุณภาพจากผู้เรียนที่ประสบความสำเร็จเป็นจำนวนมาก ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สามแสนห้าหมื่น บาท มีการลงทุน สอง รูปแบบคือ แฟรนไชส์เต็มรูปแบบ สาม หลักสูตรจีน อังกฤษ ไทย สำหรับต่างชาติ และแฟรนไชส์หลักสูตรเดียว โดยผู้ลงทุนจะได้รับสิทธิทางการค้า การส่งเสริมด้านการตลาด การสนับสนุนด้านอุปกรณ์และสื่อการสอน การจัดกิจกรรมส่งเสริมผู้เรียน การอบรมพัฒนาบุคลากร เป็นต้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า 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 ศูนย์ หก สาม ห้า แปด ห้า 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 เก้า เก้า สิบเอ็ด โรบอทชายด์แอนด์สมาร์ทเวดิกแมธ โรบอทชายเน้นพัฒนาผู้เรียนให้มีความคิดสร้างสรรค์ผ่านหุ่นยนต์สมองกล ที่ถือเป็นการฝึกทางด้านคณิตศาสตร์ให้เก่งควบคู่กันไป หลักสูตรของโรบอทชายเน้นให้ผู้เรียนได้คิดค้นคว้าวิเคราะห์และทดลอง นำความรู้มาแก้ไขโจทย์ปัญหา และนำไปสู่การสร้างสรรค์ผลงานที่ผนวกเอาความรู้ทุกอย่างไปประยุกต์ใช้ให้ได้อย่างชาญฉลาด พร้อมกันนี้โรบอทชายยังได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันต่างๆ เพื่อจะได้นำความรู้ที่ผู้เรียนไปฝึกใช้ในสถานการณ์จริง โดยมีเป้าหมายที่จะพัฒนาทั้ง ไอ คิว และ อี คิว เพื่อการก้าวสู่ความเป็นบุคคลคุณภาพที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองแสนห้าหมื่น บาท ปัจจุบันมีสาขาทั่วประเทศกว่า ห้าสิบ แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก หก แปด สาม ห้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า หก เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า สิบสอง อิงลิช คอนเนอร์ อิงลิช คอนเนอร์ เป็นแฟรนไชส์สอนภาษาอังกฤษสำหรับเด็กอนุบาลถึงระดับมัธยม มีการเติบโตทางธุรกิจอย่างต่อเนื่อง มีการขยายสาขาทั่วประเทศรวมกว่า เจ็ดสิบหก แห่ง รวมถึงมีสาขาที่ประเทศลาวด้วย เป็นแฟรนไชส์ที่มีการพัฒนาหลักสูตร เนื้อหา เทคนิคการสอนให้สอดคล้องกับสังคมที่เปลี่ยนแปลงไป ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน สองแสน บาท โดยผู้สนใจลงทุนต้องมีทำเลมานำเสนอและทีมงานจะวิเคราะห์ทำเลให้ และทางแฟรนไชส์จะสนับสนุนในการจัดหาบุคลากร พร้อมอบรมเจ้าหน้าที่และทีมงานก่อนเปิดกิจการ รวมถึงให้อุปกรณ์ที่สำคัญ และสื่อการสอนที่ใช้ในการเรียนการสอนพร้อมระบบบริหารจัดการต่างๆ สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์หกสอง สี่หกสาม ห้าหนึ่งห้าหก ศูนย์แปดสอง เก้าหนึ่งเจ็ด หกห้าสี่สาม สิบสาม นาด้า นาด้าเน้นหลักสูตรจินตคณิตให้คิดเลขเร็ว โดยใช้ลูกคิดญี่ปุ่น เป็นอุปกรณ์การเรียนการสอนและพัฒนาหลักสูตรจินตคณิตให้น่าสนใจเพื่อไม่ให้ผู้เรียนรู้สึกเครียดกับเนื้อหา ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน ห้าหมื่น บาท โดยผู้ลงทุนจะได้รับแนวทางการสอนของนาด้า หลักสูตรการสอนที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดอบรมครูผู้สอน อบรมผู้ประกอบการส่งเสริมด้านการตลาด และมีการจัดประเมินผลการสอนให้อย่างต่อเนื่อง โดยผู้ลงทุนต้องมีความพร้อมในด้านของสถานที่และบุคลากร และควรที่จะมีทำเลในจุดที่ดึงดูดให้ผู้เรียนเข้าถึงได้ง่าย อาจจะเพิ่มประสิทธิภาพการลงทุนได้ดีมากขึ้น ปัจจุบันนาด้ามีสาขาทั่วประเทศ สามสิบสอง แห่ง สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์แปดห้า หนึ่งสามเจ็ด หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด สิบสี่ คุมอง ระบบการเรียนคุมองเป็นลักษณะเรียนแบบเฉพาะตัว นักเรียนแต่ละคนได้เรียนในระดับที่พอเหมาะพอดีกับความสามารถ ผ่านแบบฝึกหัดที่ออกแบบมาเพื่อมุ่งพัฒนาทักษะการเรียนรู้ด้วยตนเอง ถือได้ว่าเป็นแฟรนไชส์เก่าแก่ที่ก่อตั้งมานานกว่า หกสิบเจ็ด ปี แพร่หลายกว่า สี่สิบเก้า ประเทศทั่วโลก มีนักเรียนรวมทั่วโลกกว่า สี่ ล้านคน ในประเทศไทยเปิดสอน สาม วิชาได้แก่ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษมีสาขาในประเทศไทย สี่ร้อยแปดสิบสี่ แห่ง ค่าแฟรนไชส์ในการลงทุน เจ็ดแสน บาท พร้อมกันนี้ยังมีการพัฒนารูปแบบการสอนที่พร้อมก้าวสู่ยุคใหม่ นับเป็นอีกแฟรนไชส์การศึกษาน่าสนใจที่เหมาะจะลงทุนหลังจากสถานการณ์โควิดคลี่คลายมากขึ้น สนใจลงทุนแฟรนไชส์โทร ศูนย์สอง หกสองหก หกห้าเก้าเก้า
thaifranchisecenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งแปดเจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ